ท่านผู้หญิงพลอยไพลิน คู่สมรส ร่วมลงนามถวายพระพร พระองค์ภา เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สำนักพระราชวัง ออกแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรความว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง ที่จะเข้าแข่งขัน สุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า ธันวาคม ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึก ทรงมีพระอาการประชวร หมดพระสติ ด้วยอาการทางพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์ จึงได้เชิญเสด็จพระราชดำเนิน ไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เข้ารับการรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย วันที่ สิบหก ธันวาคม ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น พระธิดาในทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พร้อมคู่สมรส นายเดวิดวิลเลอร์ ถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้า พระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ